โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ ค่ะ หัวปลาแซลมอนจ้ะ ไปซื้อของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต สิไปซื้อปลานี่แหละจ้ะ ปัตตานีก็มันขายเบิด เบิดแล้ว ก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อยมาอยากกินแท้ ไปพ้อเขากำลังแล่เนื้อมันอยู่จ้ะ มีคนมาซื้อแล้วเขาก็สิแล่เนื้อให้แม่นบ่ บัดตานี้ <laughs> ก็เลยถามเขาว่า มันยังบ่ เขาบอกว่าบ่ยัง ว่าซั่นว่า บ่ยังก็บ่เป็นหยัง ก็เลยว่า หัวมันได้ขายบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ เขาก็เลยว่าบ่ขาย เอาบ่ขายเฮ็ดจั่งใดซั่น เอาไปทิ้งไว้ ห้วย คันเอาไปทิ้งขอซะเด้อจ้า ก็เลย <laughs> ว่าคันเจ้าสิทิ้งข้อยขอซะเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเอาไปต้ม ก็เลยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวข้อยสิไปเฮ็ดแนวกิน ก็เลย เออ ได้ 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 ว่าซั่นว่า เขาก็เลยให้มาค่ะ นี่ค่ะ สองหัวค่ะ ก็เลยสิมาต้มค่ะ ต้มส้มแล้วค่ะ ต้มส้มแซ่บๆ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็เลยอยากมาต้มไอ้สู่พี่น้องเบิ่งจ้ะ ได้ฟรีค่ะ โตบักใหญ่เลยค่ะ โตหนึ่งก็ประมาณ 3 กิโล ไปพ้อมันบ่แพงเด้จ้ะ กิโลหนึ่งอ่ะ มันอยู่ช่วงโปรโมชั่นเนาะ ไปพ้อว่าจะไปซื้อเอา บัดไปบ่ทันเขา มันขายเบิดก่อนจ้ะ กิโลละ 7 ยูโร โตหนึ่งก็สิประมาณ 20 21 เนี่ย ประมาณ 2 โลกว่า 3 โลเนี่ยจ้ะ ก็ว่าสิไปมานั่น นึกอยากกินต้มหัวมันก็บ่อยากได้เนื้อมันปานใดดอก <laughs> เนื้อแดงดีๆ พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่กินดิบนะ ข่อยบ่กินปลาแซลมอนดิบ ข่อยก็เลยบ่นั่น คันแม่นผู้ใดมักซูชิเนาะค่ะเนาะ คือสิแซ่บ แต่ว่าเฮาสิมาต้มแล้วจ้ะ มื้อนี้เบิ่งเนื้อมัน เบิ่งหัวมันเป็นตามัน ตามันพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาสิมาต้มส้มแล้วจ้ะเนาะ เบิ่ง <laughs> เห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวเฮาสิมาต้มส้มสู่กันกินเนาะจ้ะเนาะ เครื่องปรุงอีหยังก็เตรียมไว้แล้วจ้ะ เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้ว จะได้บ่ต้องเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิมาล้างสับเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย สับบ่ขาดเด้อค่ะพี่น้อง บ่มีมีด ได้กินบ่ ยากแต่สากกระเบียข่อยสิบ่ห่างซะบ่ จั่งใด เฮ็ดจั่งใดสิผ่าได้ล่ะพี่น้อง ผ่าจั่งซี้ติ โอ้ มันแล่น หัวปลาข่อยแล่นหนี บ่ได้ จั่งใดล่ะ อุ้ย กระเด็นกระดอนไปทั่วแล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ จั่งค่อยสิผ่าได้ฮะเนี่ย สู้ตาย <laughs> อย่าดิ้นเด้อ อย่าดิ้นนะ โอ้ย อย่าพอ เปลี่ยนไปแล้ว ว่าแต่มันขาด เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> สำหรับปลาที่เราสิเตรียมต้มนี่จ้ะเห็นบ่ <laughs> สับเรียบร้อยแล้ว ทุลักทุเลบักขนาดเลยค่ะ เบิ่งหัวปลาแหงนหน้าแท้แลอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาต้มนะจ๊ะเนาะ ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ข่า ใส่หลายๆเนาะจ้ะ เพราะว่าปลามันสิ ย้านมันคาว ตะไคร้ค่ะ ขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปพร้อม ส่วนผักชีกะไปใส่ทีหลังนะจ๊ะเนาะ เกลือลงไปจักหน่อย เกลือลงไปจักหน่อย รอให้น้ำมันเดือดนะจ๊ะ ใส่บักกอกลงไปนำ น้ำมันสิได้นัวๆ พริกสดนำจ้ะ ใส่ปลาเลยนะจ๊ะเนาะ เอาแบบตั้งขอบหม้อนี่ละก่อนนะ อุ้ย จะสุกแล้วนะจ๊ะ คิดว่านะจ๊ะ รอมันเดือดจักหน่อย มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนี่ย ใส่ไว้นี่ละ มะเขือเทศดิบนำจ้ะ ใส่ไปนำ มะเขือเทศเก็บมาแต่สวน ค่ะ รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องแล้วกันเนาะ ให้มันเดือดอีกจักคราวกัน สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิมาปรุงเครื่องนะจ๊ะเนาะ ผงนัวจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ น้ำปลา ผักค่ะ เดี๋ยวซิมเบิ่ง แซ่บคัก แซ่บค่ะ อีก <laughs> เอายักบาทก่อน <laughs> เดี๋ยว แซ่บแล้วค่ะ ไปกินกับข้าวแล้วค่ะทีนี้ โอ้ย มันดีคักจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะไปกินกับข้าว <laughs> มาค่ะ บัดที่นี่ จะกินให้เบิ่งแล้วเด้อ <laughs> มันนั่งกินอยู่นี่แหละค่ะ อากาศมันเย็น แซ่บ อากาศก็ดี นั่งอยู่ค่ะ <laughs> มีไฟลมควันทั้งหลังพร้อมค่ะ แซ่บครับ ขอหัวปลา เขือเทศแซ่บๆค่ะ บักเขือเทศดิบ บักเขือเทศที่เก็บมาแต่สวนที่ยังบ่สุกค่ะ ใส่ดิบนำ ใส่สุกนำ ดิบก็แซ่บค่ะ เอามาต้ม อิ่มแล้ว พี่น้องจ้า ฟังได้คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเฮ็ดแนวใหม่ให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ คลิปนี้พอไปก่อน อิ่มแล้วจ้ะ ก็อิ่มแล้วไปแล้วนะจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวจะค้ำกัน